มีสนใจถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับเม็ดไข่มุกบุก ตัวนี้เขาจะเป็นท็อปปิ้งที่สำหรับใส่เครื่องดื่มนะคะ หรือว่าเป็นท็อปปิ้งในไอศครีม หรือว่าเป็นขนมหวานก็ได้ค่ะ ตัวนี้เขาเป็นเม็ดบุกสำเร็จรูปพร้อมทานนะคะ แกะถุงแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ ลักษณะเม็ดเขาจะเป็นค่อนข้างกลมๆนะคะ เม็ดใสๆ เวลาเคี้ยวเขาจะคล้ายๆเยลลี่ค่ะ เหนียวๆหนึบๆ ซึ่งตัวนี้เขาไม่มีแป้งนะคะ แล้วก็แคลอรี่ต่ำ ตัวนี้เป็นของติ่งฟงนะคะ ที่มีขายตอนนี้จะมีทั้งหมด 4 กลิ่นค่ะ บางคนยังตัดสินใจไม่ถูกว่ากลิ่นไหนอร่อย วันนี้เอก็เลยสั่งทั้ง 4 กลิ่นมาทดลองชิมให้ดูค่ะ โดยขอสรุปรสชาตินะคะ ตามความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกที่แตกต่างสามารถเม้นบอกกันได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น brown sugar นะคะ จะหอมกลิ่นน้ำตาลอ้อยค่ะ ตัวน้ำเชื่อมจะมีปลายเปรี้ยวนิดๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นคาราเมลค่ะ สีจะอ่อนกว่า ด้วยความคาราเมลเขาจะหอมกลิ่นนมเนยอ่อนๆค่ะ ต่อมาตัวนี้เป็นกลิ่นน้ำผึ้งนะคะ จะหอมกลิ่นน้ำผึ้งที่ไม่รุนแรงค่ะ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับเมนูนมสดน้ำผึ้งหรือว่าเครื่องดื่มที่ต้องการความสดชื่นค่ะ และตัวนี้เป็นเม็ดบุกใส่ในน้ำเชื่อมค่ะ ซึ่งเขาจะไม่มีกลิ่นอื่นโดดเด่นเลยค่ะ แต่จะได้ความหนึบแล้วก็ความหวานอ่อนๆในน้ำเชื่อมนะคะ โดยสรุปแล้วตัวเม็ดไข่มุกทั้งหมดเขาจะไม่หวานค่ะ แต่ความหวานเขาจะอยู่ที่น้ำเชื่อม แต่ก็จะมีความหวานเกาะเคลือบอยู่ที่ผิวด้านนอกตัวเม็ดบุกค่ะ รวมทั้งกลิ่นด้วยนะคะ ที่เขาจะเคลือบผิวด้านนอกของตัวเม็ดบุกไว้ ถ้าความชอบส่วนตัวนะคะเอชอบเม็ดบุกใสแล้วก็ตัว brown sugar ค่ะ ซึ่งตัวคาราเมลกับน้ำผึ้งก็อร่อยนะคะ นี่คือเลือกไม่ได้ก็จัดทั้ง 4 กลิ่นใน 1 แก้วไปเลยค่ะ ในคลิปอาจจะดูเยอะไปหน่อยยังไงรับประทานแค่พอดีนะคะ พิกัดไข่มุกบุกติ่งฟงเอใส่ไว้ในตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายแล้วค่ะ